สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกันกับภายใต้โลโก้ Isuzu นะครับต่ายมาแล้วนะต่ายอยากจะบอกว่าวันนี้พาเจ้า อีซูซุ ดีแมคซ์ Highlander 4 ประตูเกียร์ออโต้เครื่อง 2005 สวยกริบเลยนะครับผมไม่มีประวัติเฉี่ยวชนนะครับผมเนี่ยการันตีได้เลย แล้วก็มาดูรถมาทดลองขับรถได้ด้วยที่ลำลูกกาคลอง 7 MC 99 เปิดทุกวันนะ คุณภาพสภาพรับประกันทุกอย่างนะพี่เลขไมล์ 98,000 โล สนใจยังไงติดต่อสอบถามต่ายได้นะครับผมที่ 094-556-1036 ครับ 094-556-1036 มีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่แน่นอน และที่สำคัญโดยเฉพาะคันนี้นะ 4 ประตูออโต้เครื่อง 2005 ได้เรื่องได้ราวได้คำตอบแน่นอนสวยจริงๆพี่ไม่อยากให้พลาดใครที่ตามหาในรถราคาไม่แรงมากนะครับ จะสดก็ได้จะผ่อนก็ได้นะเนี่ยคันนี้เป็น 4 ประตูออโต้ของ Isuzu เกรด Z Prestige นะครับผมเกรดพิเศษเลยนะเนี่ยกล้องจอชัดเจนนะครับผมนะจอเปลี่ยนมาใหม่ด้วยเปลี่ยนให้แล้วด้วยนะครับจะได้ใช้กันยาวๆไปแล้วก็ไหลๆลื่นๆไปและที่สำคัญเบอร์ต่าย 094-556-1036 พี่ๆเพื่อนๆสามารถ add ไลน์ติดตาม YouTube ด้วยนะมาติดตามด้วยเนี่ย add ไลน์ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูภายในกันรถสวยจริงๆนะครับผม เนี่ยดูจอสิครับผมจอใหญ่ๆกว้างๆเลยนี่แอร์ออโต้เกียร์ออโต้โอโถเครื่องเล่นเครื่องเสียงแอร์เย็นเพลงเพราะแต่นี่การันตีรับประกันเลยราคาเปิดอยู่ที่ 409,000 บาทพี่เป็นราคาพิเศษนะเป็นราคาพิเศษที่เปิดให้ช่องทางนี้เลยนะครับผมเนี่ย 409,000 บาท ขึ้นลงสะดวกสบายพี่4ประตูแบบนี้ออโต้ด้วยเนี่ยบันไดข้างแข็งแรงมากนะครับและที่สำคัญไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนประวัติไม่มีนะครับผมแล้วก็ใช้งานคนเดียวนะ ใช้งานคนเดียวรถจอดอยู่ที่ลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานี MC 99 อยากได้คันนี้หรืออยากทดลองขับมาปรึกษาต่ายได้มาสอบถามต่ายได้เรื่องเอกสารก็คุยกันได้นะครับผม ไม่มีคือถ้ายังไม่ทราบอะไรติดต่อสอบถามต่ายได้เลยนะที่ลำลูกกาคลอง 7 MC 99 นี่แหละอยู่ทุกวันพี่ตั้งแต่ 8 โมงและที่สำคัญ 409,000 เท่านั้นเองจะซื้อสดจะซื้อผ่อนได้ทั้งหมดนะพี่ซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ดีครับผมซื้อรถทั้งทีคิดถึงต่ายไว้สักหน่อยพี่ติดตามช่องนี้ไว้หน่อยเนี่ย กุญแจครบด้วยนะกุญแจ2ดอกนี่โถรถสวยกริบเลยครับผมเบาะเนียนเบาะนี่แน่นและเนียนด้วยนี่อุปกรณ์ต่างๆเครื่องเล่นเครื่องเสียงแล้วก็ควบคุมกระจกมีหมดครับผมครบองค์คันนี้บอกตรงต่ายบอกตรงครบองค์ 409,000 บาทเท่านั้นเองเนี่ยไม่ดาวเลยก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะเรทผ่อนก็อยู่ประมาณ 8,000 บาทต่องวด 8,000 บาทต่อเดือนรถรับประกันคุณภาพรับประกันช่วงล่างนะครับ 98,000 กิโลปี 2014 เครื่องยนต์ก็ 2,500 อย่างที่บอกไปเนี่ยโครงสร้างสวยๆแบบนี้หารถให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ต่างจังหวัดแนะนำคันนี้เลยตัวสูงเข้าสวนได้เข้าไร่ได้ขนของได้บรรทุกได้ และที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะ 409,000 บาทเรทผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 บาทติดต่อต่ายได้ที่ลำลูกกาคลอง 7 094-556-1036 แอดไลน์เพิ่มเพื่อนกดติดตาม YouTube ช่องนี้ได้เลยและที่สำคัญ MC99 เปิดบริการทุกวันครับผม